อ่ะ สวัสดีครับ ผมนายสนธยาปิ่นแก้วนะครับ รหัสนักศึกษา หนึ่งหกเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สองศูนย์หนึ่งสอง นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาต่อวงจร Logic Gate ภายใต้แอป Circuit Wizard นะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกผมก็จะเปิดโปรแกรม Circuit Wizard ขึ้นมานะครับ อ๋อ ประเด็นวันนี้นะครับผมผมก็ประเด็นหลักก็คือจะต่อ Logic Gate นะครับผมให้ครบทุกรูปแบบเลยนะครับ AND Gate OR Gate NAND Gate NOR Gate อะไรแบบนี้ครับ ผมจะมาจำลองการทำงานให้ดูนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีการทำงานกันยังไงนะครับ โอเค เปิดแอปเข้ามาแล้วนะครับผม ผมก็จะเข้าไปที่ Design with Flowchart นะครับผม อันนี้นะ อันดับต่อมา เราก็จะมาหาอุปกรณ์กันนะครับผม ผมจะไปที่สวิตช์ก่อนเลย สวิตช์เนี่ย ใช้เป็นสวิตช์สวิตช์นี้นะครับผม สวิตช์อ่าเปิดปิดนะ แบบคันโยกนะครับ ได้สวิตช์แล้ว ต่อมานะครับ เราก็จะไปที่ ตัวของ Logic Gate เป็น AND Gate ก่อนนะครับ AND Gate ก่อนนะ เริ่มที่ AND Gate ก่อนนะครับ ใช้เป็น ไอ ดี เจ็ดสี่ เอส แอล ศูนย์แปด นะครับ อ่า ตัวนี้นะ โอเค ต่อมาครับผม ก็จะไปที่หลอดไฟครับ Light Emitting Diode นี่ หลอดไฟนะ หนึ่งตัว ถัดมาครับ Resistor ครับผม ตัวนี้นะ หนึ่งตัว ตั้งไว้เป็น สองร้อย โอห์มพอครับ ใช้เป็น สองร้อย โอห์มพอนะ อ่ะ สุดท้ายครับ กาวครับ power supply แล้วก็ไปที่กาว อ้อ ผมลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม จะทำงานได้เนี่ยเราก็ต้องมี input นะครับ อ่ะ input สองตัว โอเค เมื่อเราได้อุปกรณ์ครบแล้วเราก็ต่อวงจรเข้าด้วยกันให้หมดเลยครับ โดยผมจะเริ่มที่ AND gate ก่อนนะ เริ่มที่ AND gate ก่อนนะครับผม แล้วเราก็ค่อยไล่ลำดับไปเนาะ เอา AND gate ก่อนนะครับ โอเค เมื่อต่อวงจรเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วเรามาเริ่มการทำงาน Simulation ดูเลยครับผม AND gate นะครับผม ถ้า ศูนย์ กับ ศูนย์ เนี่ย ผลลัพธ์ก็จะเป็น ศูนย์ นะครับผม ศูนย์ หนึ่ง ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ก็จะเป็น ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่ง นะครับ อ่ะดิ นี่นะครับผม หนึ่ง หนึ่ง ก็จะเป็น หนึ่ง นะครับ โอเค ตัวต่อมาครับผมที่ผมจะมาต่อจาก AND gate นะครับผมก็คือ OR gate ครับ เหมือนกันเลย OR gate ก็ทำแบบ AND gate เลยครับ ต่อวงจรเข้าด้วยกันนะครับผม ต่อให้เข้ากันเลยครับ เสร็จแล้วต่อเสร็จแล้วก็จะดูการทำงานของมันนะครับผม โดย OR gate เนี่ยศูนย์กับศูนย์เนี่ยก็จะเป็นศูนย์นะครับผมศูนย์กับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งนะครับผม หรือว่าหนึ่งกับศูนย์เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งนะครับ และสุดท้ายหนึ่งกับหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งนะครับ โอเค ถัดมาครับ NAND gate ครับ ตัวต่อไปที่เราจะเอามาใช้ NAND gate ก็เหมือนเดิมครับผม ต่อเข้ากันนะครับผมกับวงจรที่เราเตรียมเตรียมมาไว้นะครับ ต่อเข้ากันเลยครับ กับสวิตช์เสร็จแล้วก็ Simulation ครับผม ดูการทำงานของมัน NAND gate เนี่ยศูนย์กับศูนย์น่าจะเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งนะครับผมนี่นะ หรือว่าหนึ่งกับศูนย์นะก็จะเป็นหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหนึ่งกับหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นศูนย์นะครับ นี่คือ NAND gate นะ โอเค ถัดมาครับผม negative OR ครับ negative OR เนี่ยจะเหมือน AND gate นะครับผม แต่ว่าเราจะใช้ inverter สองตัวนะครับผม แล้วเราก็จะใช้ตัวของ OR gate นะครับหนึ่งตัวนะครับ นี่คือ negative OR นะครับผม แบบนี้นะครับผม negative OR นะ เสร็จแล้วเราก็เอา inverter สองตัวนะครับผมมาต่อเข้ากับ OR gate นะครับ แล้วปลายของ inverter สองตัวแล้วก็ต่อเข้ากับสวิตช์นะครับผม เสร็จแล้วก็รันครับ ดูการทำงานของมัน negative OR เนี่ยศูนย์กับศูนย์จะเป็นหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งกับศูนย์เนี่ยก็จะเป็นหนึ่ง และหนึ่งกับหนึ่งก็จะเป็นศูนย์นะครับ โอเค นี่คือ OR gate นะ negative OR นะ โอเค ถัดมาครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวของ inverter เดี่ยวๆเลยนะครับผม หรือว่า NOR gate นะครับผม inverter นะ ตัวเดียวเลยเพียวๆเลย ผมก็จะเอา inverter มาต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาสวิตช์ต่อเข้านี่ ปลายเข้าที่หลอดไฟ รันครับ ไม่มีอะไรครับผม ศูนย์ก็คือหนึ่งนะครับผม แล้วก็หนึ่งก็คือศูนย์นะครับ นี่คืออินเวอร์เตอร์นะ โอเค ถัดมาครับ ตัวที่ผมจะมาทดลองก็คือ NOR gate ครับ ตัวต่อไป NOR gate นี่ก็ต่อเข้าไปเลยครับ กับวงจรของเรา ต่อเข้าไปเลย แล้วก็ run simulation ครับ NOR gate เนี่ยศูนย์กับศูนย์จะได้หนึ่งนะครับ แล้วก็ศูนย์กับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นศูนย์นะครับ นี่คือศูนย์กับหนึ่งนะ นี่คือหนึ่งกับศูนย์นะครับ ก็จะเป็นศูนย์แล้วก็หนึ่งกับหนึ่งก็จะได้ศูนย์เช่นกันนะครับสำหรับ NOR gate นะ โอเค ถัดมาครับ ตัวต่อไปก็คือ negative AND gate นะครับผม ก็จะเหมือนกับ NOR gate เลยนะครับ แต่ว่าใช้ inverter สองตัวเหมือนกัน แล้วก็จะใช้ตัวของ AND gate นะครับผม ก็คือ negative AND gate นะครับ นี่นะ แล้วก็เอา AND gate มาต่อเข้านี่ inverter นะครับผม ปลายต่อเข้ากับ AND gate แล้วก็ส่วนที่เป็นของ input ก็ต่อเข้ากับสวิตช์นะครับ negative AND นั่นเอง แล้วก็ simulation ครับ negative AND gate นะครับผมศูนย์กับศูนย์ก็จะคือหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งคือศูนย์ หนึ่งกับศูนย์คือศูนย์แล้วก็หนึ่งกับหนึ่งก็จะได้ศูนย์นะครับ นี่คือหนึ่งกับหนึ่งนะ นี่คือหนึ่งกับศูนย์นะ และนี่ก็คือศูนย์กับหนึ่งนะ โอเค ถัดมาครับ ตัวต่อไปที่เราจะมาจำลองก็คือ exclusive OR หรือเรียกว่า X O R นะครับผม นี่นะ exclusive OR นะครับผม แล้วก็มาต่อเข้ากับวงจรเลยนะครับ exclusive OR ต่อเสร็จก็ simulation simulation นะครับผม ดูการทำงานนะครับผม exclusive OR นะครับผมศูนย์กับศูนย์ผลลัพธ์คือศูนย์ ศูนย์กับหนึ่งก็คือหนึ่งนะครับ นี่คือศูนย์กับหนึ่งนะครับหนึ่งกับศูนย์เนี่ยก็จะคือหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งกับหนึ่งก็จะได้ศูนย์นะครับ exclusive OR นะ โอเค ถัดมาครับ ตัวต่อไปครับผม exclusive NOR นะครับผม หรือว่า X NOR gate นะครับผม ตัวนี้นะ แล้วก็ต่อเข้ากับวงจรของเราได้เลยครับ ต่อเสร็จก็ simulation แล้วก็ทดลองดูการทำงานได้เลยนะครับศูนย์กับศูนย์เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่งเนี่ยก็จะได้ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์เนี่ยก็จะได้ศูนย์แล้วก็หนึ่งกับหนึ่งเนี่ยก็จะได้หนึ่งนะครับ นี่คือ exclusive NOR หรือว่า X NOR gate นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในครั้งถัดไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังคลิปวิดีโอผมนะครับผม สวัสดีครับ